สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะร่วมกิจกรรมโครงการฐานวิจัยเหมือนกับพี่ๆของเรา แต่ว่าก่อนที่เราจะทำกิจกรรมเราต้องทำอะไรก่อนคะ นั่งสมาธิก่อน เพื่ออะไรคะ
ตั้งสติปัญญาครับ
สร้างสติปัญญา ถ้าเรามีสมาธิเมื่อไหร่ เราก็จะมีปัญญาที่จะตอบจะคิด แล้วก็จะทำกิจกรรมต่างๆได้ นั่งขัดสมาธิดี สองมือวางทับกันทันที หลับตานั่งตัวตรงสิ ตั้งสติให้มีภาวนาในใจ พุท
โธ พุทโธ
เด็กๆค่อยๆหลับตาลงค่ะ เอาวันนี้เราจะมาเรียนโครงงานฐานวิจัยของเรานะคะ โดยการที่เราฝึกทักษะการสังเกตในครั้งที่แล้วแล้ว วันนี้เราจะมาฝึกทักษะการตั้งคำถาม เพื่อให้เด็กๆรู้จักการตั้งคำถามในสิ่งที่เด็กๆสงสัย นะคะ ในการที่เด็กๆสงสัยเด็กๆต้องออกไปสำรวจ แต่ในที่นี้เด็กๆได้รู้แล้วก็ได้อยู่ในห้องของเราโดยการใช้ชีวิตประจำวัน เด็กๆรู้แล้วว่าห้องเราเนี่ยเกิดปัญหาอะไรบ้างคะ เจอปัญหา มด แล้วมดทำยังไงกับเด็กๆคะ คนไหนที่โดนมดกัดแล้วบ้างคะ จีโน่ครับ
มันแสบๆเป็น มันแดงๆด้วยครับ
อ๋อค่ะ แล้วจีโน่มีความรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
มันเจ็บ
มันเจ็บ ต่อไปค่ะ มีใครอีกคะที่รู้สึกไม่ชอบเลย แล้วก็โดนกัดมาแล้วด้วย คนไหนคะน้องกรีนค่ะ
มันแสบ
มันแสบ
มันบวมบวมใช่
ๆก้ามปูล่ะคะ
มันบวมบวม
มันบวมบวมก้ามปูก็เคยโดนกัดเหรอคะ โอเค น้องการล่ะคะ น้องการเคยโดนมดกัดไหมคะ เคย
หนูเคยเห็นมดที่มดมันอยู่ที่หลังทุกวันเลย
โอ้หนูเห็นตรงไหนคะ
ที่หลังบ้านหนู
แสดงว่ามดมันมีที่อยู่ของมัน ในห้องเรียนของเราเนี่ย มดทำรังที่ไหนคะ
ที่ต้นแก้ว
อ๋อที่ต้น
ตอนนี้ตอนนี้ ครับผมชื่อเด็กชายชื่อเด็กตัวกลางครับชื่อเล่นชื่อเพื่อครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องมดครับ
ในการที่เพื่อนๆและเฟิร์สสงสัยน้องพราวสงสัยน้องกันสงสัยว่า มดมันเป็นปัญหาของเราอย่างมากเลย เราจะมีวิธีแก้ปัญหามดที่จะ มาทำความรำคาญให้เรา ด้วยวิธีไหนบ้างทีนี้ในการที่เราจะ
ทำยาฆ่ามดครับ
ใช่ค่ะในการที่เราจะให้ปัญหาของเราเนี่ยมันหมดไปเราก็ต้องวางแผนด้วยกันว่า สืบค้นว่ามันมาจากไหนนะต้นตอของปัญหาเรา ทีเนี้ยในการที่พวกเรารวบรวมกันตั้งคำถามเราก็จะได้คำถามดังนี้นะคะจากเพื่อนๆของเราตั้ง10 กว่าคนที่มาร่วมกันวิเคราะห์คำถาม มีคำถามทั้งหมดที่คุณครูสังเกตเห็นนะคะมีคำถามอยู่5คำถามนะคะที่เราอยากจะร่วมกันแก้ไข อันที่1เราจะไหนดูสิคะ ในข้อที่1เราเฟิร์สข้อที่1อยู่ไหนครับ เราทำอย่างไรให้มดหมดไปนี่คือขั้นตอนที่1ที่เพื่อนๆช่วยกันถามคำถามขึ้นมาว่าจะมีวิธีการกำจัดยังไงเพื่อให้ปัญหาของเรามันหมดไปอันที่สอง เป็นยังไงคะมด อาศัยอยู่ที่ไหนเราต้องรู้ต้นตอของมดก่อนว่ามันอาศัยอยู่ที่ไหนคำถามที่3ค่ะที่เด็กๆถามกันมาค่ะ รัง มด มี ลักษณะเป็นอย่างไรเราต้องรู้ต้นตอเราต้องรู้ลักษณะที่อยู่อาศัยของมดก่อนต่อไปอันที่4ค่ะ อันที่4มด มี กี่ชนิดมดมีกี่ชนิดเมื่อกี้ไม่ทราบว่าใครถามขึ้นมาเดี๋ยวคุณครูจะได้บันทึกนะคะอันที่5ค่ะ เราสามารถผลิตยาไล่มดได้หรือไม่ อันที่นี้คิดขึ้นมาว่าเอ๊ะเราจะผลิตยาที่ไหนมาทำอย่างไรนะคะปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ